ตอนนี้นะคะอยากรู้นะคะด้วยระบบของ All New NMAX เนี่ยเทคโนโลยีที่ให้มาเนี่ยมีอะไรบ้างคะ
เราจะบอกชื่อรุ่นก่อนว่า ตอนนี้มันเป็นรุ่น All New NMax Tech Max นะครับ ซึ่งจะมีตอนนี้มันจะมีการเปลี่ยนเครื่องยนต์ใหม่ ซึ่งเราเอาระบบ YECVT เข้ามานะครับเพื่อเอามาทำงานแทน
อ่า
บอกไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยบอกทีหลังว่ามันเปลี่ยนมาจากอะไร มันเปลี่ยนอะไรออกไป เอาอะไรออกไปนะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าการทำงานมันทำงานยังไงนะครับ หลักๆเลยนะครับ ปุ่มโหมดจะอยู่ตรงจุดนี้นะครับ
ข้างหลังถูกไหม
ใช่ ต้องโดยการเลือกตรงนี้ครับ จะมีโหมด S
S
กับโหมด T
นี่คือ S คือ
โหมด S คือโหมดสปอร์ต
สปอร์ต
โหมดสปอร์ตก็คือ
นุ่ม
แรงเลย
แรง
แรงเลย คือแรงแรงที่สุด
อ๋อ
เพราะว่าโหมดสปอร์ตเนี่ยครับ ผมจะแนะนำให้ขี่แบบว่าความเร็วสูง เพราะว่ามันจะใช้รอบเครื่องยนต์เยอะ ปกติแล้วเนี่ย ถ้าเราขี่ใช่ไหมครับ ถ้าเราบิดมาประมาณ4,000 รอบเนี่ยครับ โหมดเนี่ยมันจะพอเราปรับเป็นโหมด S เนี่ย พอเรากดปุ่ม shift อะครับ รอบเครื่องมันจะขึ้นให้ประมาณพันรอบ
พันรอบ
โดยที่เราไม่ต้องบิดเพิ่ม มันจะขึ้นให้เองเลย
มันขึ้นเลยมันขึ้นเลยปื๊ดเลย
ขึ้นให้เองเลย ใช่ แต่ถ้าเป็นโหมด T เนี่ย ถามว่ามันขึ้นเหมือนกัน ขึ้นเหมือนกัน แต่ระยะรอบที่มันขึ้นมันจะช้ากว่า
ค่อยๆ
ก็จะแนะนำว่าถ้าเป็นโหมด T แนะนำให้ขี่ในเมือง
อ๋อประหยัดน้ำมัน
เพราะว่ามันจะประหยัดน้ำมัน
<laughs>
เพราะรอบเครื่องมันจะต่ำกว่า
สปอร์ตก็พวกกดแรงๆปื๊ดออกแบบถนนใหญ่ๆโล่งๆ
ใช่ ต้องการแบบว่าออกทริปหรือไปไกลๆ อยากต้องการความเร็ว หรือต้องการเร่งแซง ไปใช้โหมด S ได้เลยงั้นเดี๋ยวนี้เรามาลองดูวิธีการทำงานของไอตัวนี้กันดีกว่าว่า YECVT ที่มันขึ้น shift 1 2 3เนี่ย มันขึ้นแล้วมันมีอะไรแตกต่างกันยังไง มันมีอะไรเพิ่มขึ้นมา
อ่า อ่า
เดี๋ยวผมลองทำให้ดูก็คือ ก่อนที่เราจะทำก็คือเราต้องบิดคันเร่งก่อน
อ่า
อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าเราบิดคันเร่งแบบกระแทกออกไปเนี่ย
มันก็ขึ้นรอบไปเร็ว
มันจะขึ้น shift มันจะขึ้นมาให้หนึ่งก่อน
อ๋อสปอร์ต
มันจะขึ้นให้หนึ่งก่อน โดยที่เราไม่ต้องกด
อืม อืม
หรือถ้าเราเร่งแบบค่อยๆเร่ง แล้วเราค่อยกด
อืม
มันจะขึ้นกดทั้งหมดสามแต่ถ้ามันเราเร่งแบบอย่างนี้นะครับลองดู
อ่า
อย่างนี้มันจะขึ้นให้เราหนึ่ง มันจะขึ้นมาหนึ่งเลย
ค่ะ
โดยที่เราไม่ต้องกด
ค่ะ
แต่ถ้าเราค่อยๆเร่งเดี๋ยวผมลองเร่งให้ค่อยๆเร่ง
ก็ไปเรื่อยๆแปลว่ากดชิปด้วย
อย่างนี้ มันก็จะไม่ขึ้น เราต้องกดเอง พอปิดปุ๊บนั่นก็คือ
ขึ้นไปเลย
engine brake
ทำงานทันที
ใช่ มันก็เลยเป็นระบบใหม่ออกมา คือเขาเรียกว่า ในกรณีที่ถ้าสมมติเราต้องการใช้ engine brake เนี่ย อาจจะเขาเรียกว่าอะไร เราจะเทียบว่าเหมือนกับรถเกียร์ ที่แบบว่ารถเกียร์ที่มีคลัตช์
เชฟค่อยๆเริ่ม
change เกียร์
เชนเกียร์
แต่เป็นการ change เกียร์ในรถออโต้
อ่า
ซึ่งรถออโต้ไม่มีถูกไหมครับ
ใช่ใช่
พอเรามาทำในรถออโต้เนี่ย มันก็จะมีความเขาเรียกว่า ตอนที่เราขับขี่อะครับ มันจะมีความ smooth มากขึ้น ความมั่นใจกับคนขี่ ที่แบบว่าเวลาเราต้องการเลี้ยวโค้ง หรือลงเนินอะไรอย่างเงี้ยครับ มันช่วยได้โดยการที่เราไม่ต้องมาเลียเบรก การเลียเบรกไม่มีปัญหาถูกไหมครับทำให้ผ้าเบรกอาจจะเป็นโน่นนี่นั่นโน่นคลัตช์หลังอาจจะไหม้อะไรอย่างเงี้ย
อ่า
มีระบบนี้มาช่วย
อันนี้เหมือนคล้ายๆถ้าเป็นรถยนต์ก็เหมือนคิกดาว
ประมาณหนึ่ง
อ่า
คล้ายๆต้องบอกว่าคล้ายๆ
คล้ายๆก็เหมือนเอารถยนต์มาใช้กับรถมอเตอร์ไซค์นะ
ใช่ คือทุกวันนี้เราก็ต้องเอาเทคโนโลยีมาใช้เนาะเพื่อให้มันตอบโจทย์กับคนใช้งานจริงๆนะครับ
เทคโนโลยีมา แต่เหมือนเมื่อกี้เขาบอกว่า พอไป test อะเมื่อกี้เขาบอกว่าอะไรนะพี่ไข่อะ
ตอนความเร็วมันสูงๆอ่ะตอนเขา shift down อ่ะมันไม่ดึงให้
มันไม่ดึงให้มันไม่ลดให้
ลักษณะความเร็วที่มันมากเกินไป
มันไม่ใช่พี่คือถ้าเราต้องการแบบให้มัน shift down ให้มันรู้สึกจริงๆอ่ะ
อ่า
เดี๋ยวผมทำให้ดูเลย
อ่ะ
พี่เร่งมาอย่างนี้ไหมครับพี่บิดบิดบิดอย่างนี้ พี่บิดคันเร่ง พี่สังเกตรอบมันจะค่อนข้างสูง
เออ
อืม
ถ้าเราขี่ด้วยความเร็วที่ต่ำอ่ะแล้วพอเราไปใช้ engine อ่ะความรู้สึกมันจะช้ามันจะน้อย
อ๋อ
แต่ถ้าพี่แบบ
พูดง่ายๆมีประโยชน์ตอนความเร็วสูง
สูงก็ได้
หลัก90ขึ้นไป
ดีงั้นคือใช้ได้คือมันจะเห็นผลเลยเราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเป็น
โอเค อ่า พูดง่ายๆมันทดถ้าเป็นภาษารถก็ทดเฟือง
engine brake ประมาณนั้น
ทดเฟืองให้ต่ำลง
ถูกต้อง แต่อย่างที่บอกว่าอุ๊บไปตอนแรกก็บอกว่าสายพานเราไอ้ห้อง CVT เรามันเปลี่ยนอะไรอ่ะคือถ้าเป็นรุ่นเก่าจะมีเม็ดถูกไหมพี่
เออแล้วอันนี้มีเม็ดไหมเออมีคนถาม
อันนี้สำคัญสำคัญสำคัญ
แต่รุ่นนี้ไม่มีเม็ด
แล้วถ้าคนเอาไป modify อ่ะทำยังไง
ในที่สุด
สำหรับผมถ้าทำอะครับผมว่าน่าจะเกี่ยวกับระบบไฟเพราะว่ากล่องรถพวกนี้มันมีระบบไฟเข้ามาช่วย
อ๋อใช
สำคัญที่ระบบไฟ
่
ใช่
อ่
จำไว้นะ
ผมว่าจะต้องเป็นเกี่ยวกับเรื่องกล่องชามอ่ะเรากดด้วยมือเราอยู่แล้วที่มันไต่ขึ้นไต่ขึ้นไต่ขึ้นลงลงลงมาอยู่ที่มือเราถูกไหมครับแต่ถ้าเป็นเม็ดเนี่ยเราต้องรอรอบจนกว่าเม็ดมันจะวิ่งขึ้นทำไมเราต้องไปขุดชามต้องเม็ดไล่เม็ด
า อ่า ใช่ อ่า ใช่ใช่ อะไรใช่
แต่นี่ไม่ต้องละเรากดได้อย่างเดียวก็ไปได้เลยผมว่าถ้าเรากดเรื่องกล่องได้หรือทำอะไรได้เนี่ยมีโอกาสที่จะลดเพิ่มแรงขึ้น
อ่า เพิ่มอะไร
แน่นอน
โอเคขอบคุณมากนะคะดีค่ะ
สนับสนุนรายการโดยร้านป้าย 76
วันนี้นะคะเราอยู่ที่ไอคอนสยามนะคะกับวันนี้ ในงานเปิดตัวรถ All New NMAX แตกต่างกับเวอร์ชั่นที่แล้วมากน้อยแค่ไหนนี่เจ๊เยาเห็นมาละแล้วก็ฟังเรื่องของความเป็นเทคโนโลยีมาแล้วบอกได้เลยว่าใหม่ นี่ไปดูสี
เอาดูสีพาสเทลหน่อยสีที่มันไอ้นี่มา นี่สีดำสีขาว มีสีดำสีขาวสีพาสเทล แล้วก็สีแดง
อันนี้คือรถเดิม
ใช่มี accessory ที่ไม่ accessory ของเขาของทางยามาฮ่าเอง
อ่า
ทำไมยามาฮ่าจะมีของแต่งของเขาเหมือนกันนะคะก็คือจะเป็นเรื่องของเพลท้ายนะคะชิวหน้า ที่เหยียบเบรกอะค่ะเนี่ย accessory ตัวเล็กๆของเขาเนี่ยแหละเขาก็จะมีเหมือนกัน
นี่ก็แล้วแต่ชอบ
ใช่
อันนี้ก็คือเดิมๆเลยที่ไม่ได้แต่งอะไร
นี่มาดูห้องเครื่องดีกว่านี่ที่สำคัญคือตัวนี้ ที่ทุกคนอยากเห็นคือตัวเครื่อง
ระบบ Tech Max
ใช่ระบบ Tech Max
ระบบ Tech Max ที่ว่าเป็นลักษณะการทด
แต่ว่าที่เราจะแต่งก็คือเราจะที่ว่าเรา
น่าจะเป็นทดที่เฟืองนะ
เพราะว่าเหมือนว่าเรา
นี่3รอบไปถึงพันใช่ไหม
เพราะว่าอย่าง
นี่มันลงมา อันนี้มันจะ slow หน่อย step 1อ๋อนี่เริ่มแรกแน่เลย2
อ๋อ
แล้วก็3
นี่ก็คือมันจะค่อยๆ ทุกครั้งที่เรา
ที่ใครถ่ายวิดีโอไว้
กดเหมือนว่ามันจะเป็นการแบบบีบสั่งการเพื่อบีบตัว ผู้เล่เนี่ยไอตัวชามเนี่ยให้มันบีบขึ้นมาบีบเข้าบีบเข้าบีบออก มันก็เลยสามารถที่จะเรียกว่ากระชับในเรื่องของอัตราเร่งให้มันเพิ่มเร็วได้อย่างที่ตามที่เรากดได้
ตัวชิปแล้วนะ
ใช่ ซึ่งปกติมันจะไม่มีมันก็จะค่อยๆเร่งขึ้นตามที่เราค่อยๆบิดตามมือ แต่เนี้ยพอมันมีปุ่มกด shift down ตัวของเทคโนโลยีตัวเนี้ยมันก็จะมาอยู่ตรงนี้ก็คือตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวสั่งการที่ทำให้
กดพี่กดที
เนี่ยพอกดปุ๊บเนี่ย สายเนี่ยผู้เล่มันก็จะถูกบีบเข้ามา
เห็นไหม
เออมันจะลดลงมาเห็นป่ะ
ใช่ ใช่
เออน่ะ
อันนี้ถอยหลังอันนี้ลดลง
เขาน่าจะได้เจอรอบเฟืองนะ
อันนี้ ลดลง
แต่ว่าอาจจะเอาไปเล่นอาจจะเอาไปเล่นกับรอบเฟืองได้ ถ้าเกิดว่าคนที่ ช่างที่เขาเริ่ม modify รถแล้ว อาจจะมาเล่นตรงนี้เพิ่มได้
เออไป เข้าใจแล้วเนี่ย
เปิดที่ไทยไหมครับ อันนี้เปิดที่ไอคอนสยามตรงนี่เลยในไทยนี่แหละครับไอคอนสยาม
ใช่เพราะว่าเปิดที่อินโดนีเซียมาแล้ว แล้วก็วันนี้มันเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในประเทศไทยนะคะ ก็เป็นการเปิดตัวที่ให้สื่อมวลชนแล้วก็ dealer ทุกคนนะคะ มาเห็นตัวจริงที่งานวันนี้ แล้วก็ระบบของเครื่องยนต์ก็ที่นี่เหมือนกัน พร้อมทั้งมีการทดสอบนะคะ ให้ลองขับจริงนะคะ ก็ที่โกดังเสริมสุขนะคะ ตรงติดกับไอคอนสยามนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะไปเนี่ยเรามาดูเทรนด์ในการประกวดรถเขาไม่ได้เรียกประกวดเขาเรียกว่าเป็นแนวทางในการ แต่งรถของแต่ละเจ้านะคะ ของเจ้านี้ก็เป็นมูราสกิซึ่งก็อยู่แถวถนนศรีนครินทร์นะคะ ก็อย่างที่บอกอะค่ะ เนี่ยเทรนด์การแต่งรถดูชิวหน้าของเฮียเขานะคะ บอกได้เลยว่าอันนี้ก็จะเป็นแนวคล้ายๆ touring concept ก็คือเหมือนกับให้คนทุกคนนะคะ ได้แนวทางในการแต่ง120,000มีทอนประมาณนั้นถูกต้อง120,000มีทอนถ้าตัว high technology นะคะ เนี่ย120,000มีทอนค่ะ ร้านนี้นะคะก็จะเป็นของพี่ยงห้วยขวางค่ะ ซึ่งร้านนี้นะจะเด่นดังเรื่องของเบาะนะคะ แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็มาเด่นดังเรื่องของ Kevlar นะคะ
Kevlar ทั้งคัน
Kevlar ทั้งคัน ซึ่งเขาจะมีลาย4ลาย2หูเขารวมกันหลายลายด้วยนะคะ เนี่ยอันนี้ของพี่ยงค่ะ พี่ยงห้วยขวางนะคะ ก็ไปหาก็ได้นะคะ ตอนนี้เขาก็เริ่มมีทั้ง เบาะแล้วก็เริ่มทำ Kevlar นะคะ ในลวดลายของเขาซึ่งเฟรมทุกอย่างของเขานี่เป็นการหุ้ม Kevlar หมดเลยนะคะ แล้วก็มีกล่องด้วยค่ะ แล้วก็คนนี้นะคะโหโมลินเนี่ยค่ะของเฮสกาดนะคะ อันนี้เป็นเจ้าสำนักของอะไหล่แต่ง ซึ่งค่อนข้างที่จะ ทำอะไหล่เองขายอยู่ในทั่ว ทั้งโหเมืองไทยอ่ะขึ้นชื่อเลย ยังไงคุณก็ไม่สินค้าบางตัวโดนโมลินแน่นอนนะคะ แล้วเขาก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังในบรรดาหลายๆร้านแต่งแล้วก็หลายๆเขาเรียกหลายๆ product ของบางคนที่จ้างเขาผลิตด้วยนะคะ อันนี้นะคะจากร้าน GTI Evolution ค่ะ นี่เฮียตือนะคะของเฮียตือเรานะคะ ก็มาเปิดบูธด้วยค่ะ ลูกค้าที่เอารถมาแต่งก็จะมาเปิดบูธอยู่ที่งานนี้ด้วยนะคะ นี่คอนเซปต์ของเขาก็จะเป็นเรื่องของอ c เซสซอรี่ที่เขาทำขายอยู่นะคะ ของเขาก็จะมีทั้ง X-Max มีหลายรุ่นนะคะ ก็ถือว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นตัว เขาเรียกว่าเป็นตัว NMAX ตัวแรก แล้วก็เขาใช้ตัวเก่าบางตัวมาใช้ ในรถรุ่นนี้ด้วยนะคะ สวยนะเนี่ยเป็นคอนเซปต์เลย อันนี้ RSV ค่ะของพี่ ลินนะคะ ร้านนี้นะคะก็จะเด่นดังเรื่องของโช้คการโหลดนะคะ ทั้งหน้าและหลังนะคะ พี่ลินก็จะค่อนข้างเด่นดังเกี่ยวกับเรื่องการโหลดอยู่แล้ว พี่ลินสวัสดีค่ะ นี่เจ้าของสำนักนะคะ เนี่ยใส่เสื้อตรงคอนเซปต์พอดีเลย
โอ้โห
อันนี้โหลดไปกี่นิ้วคะหน้าเท่าไหร่หลังเท่าไหร่คะ
ข้างหน้าโหลดไปนิ้วครึ่ง
หน้านิ้วครึ่ง
โจทย์ผมได้แนว sport touring ก็เลยไม่ได้เอาเตี้ยมาก
อ๋อ ก็แนวสปอร์ตสปอร์ตหน่อย
แต่ว่าจุดเด่นมันคือมันปรับแล้วมันนุ่มโช้ค
โช้คของเราเองถูกไหม
ใช่ ไฮโดรเจนด้วย
อ๋อเป็นไฮโดรเจนด้วย ปรับได้เห็นป่ะ ปรับได้ เห็นป่ะแล้วหลังอะหลังโหลดเท่าไหร่อะ
หลังตัวนี้เป็นตัว standard ของ Profender
อ๋อ Profender standard ตรงรุ่นเลยหยิบมาใส่ได้เลย
ใช่ใช่เป็นตัวใหม่เลย
ตัวนี้อยู่ประมาณเท่าไหร่คะตัวโช้ค
11,900
11,900 ถ้าใครสนใจก็มาที่ร้านพี่ลิน แล้วก็โช้คหน้าเนี่ยของพี่ลิน
ได้
มาหาได้เลยมานี้ค่ะรีคิดนะคะรีคิดอยู่ตรงลาดพร้าวเจ้าของสำนักแต่งนี่โอ้โห
มี
จับอะไรก็เด่นดังเอ้ยอันนี้เขาน่ารักดีเนาะ เขาเหมือนไอตัว อันนี้ของอะไรอ่ะ ของยี่ห้อ
มีอะไรเข้าได้เลย
เนี่ย ของโบ๊ทก็จะแบบเหมือนโบ๊ทอ่ะเขาเด่นดังเรื่องของการแต่งรถมาสมัยนานละเป็น10 ปี อันนี้โน้ต Kevlar เอ้ยโน้ตเหรอ นี่โน้ตจะเด่นดังเรื่องของ Kevlar เรื่องของไฟเบอร์ เรื่องของสี วันนี้โน้ตเอามาก็จะเป็นแนวเรื่องของสีมากกว่า การทำสีนะคะ การแต่งให้ลงตัวเขาไม่เน้น Kevlar เลยเพราะเขารู้ว่า Kevlar คนอื่นทำมันเยอะแล้วเขาเล่นเรื่องของ part เรื่องของ สีมากกว่า เนี่ยเขาจะแต่งแนวดุดันนะคะ วามอสนี่ร้านกิมพระราม3นะคะ กิมนี่หายไปนานแล้วค่ะกิมพระราม3นี่ก็ถือว่าเป็นร้านแต่งในตำนานนะคะ ซึ่งเขาก็ได้ คอนเซปต์สีทอง นะ ของแต่งเขาก็มีโช้คหลัง Profender ปั๊มล่าง MFZ อะไรปั๊มจานจับปั๊มเบรกนะคะ ของคามูอิเพราะเหมือนผสมผสานหลาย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 ตัวของหลาย ๆ แบรนด์เข้าไปให้มันกลมกลืนนะคะ
Test ในช่วงเวลาโดยประมาณ 6โมงเย็นถึง 2ทุ่มนะคะที่
และนี่ก็คือทั้งหมดของรถรุ่น All New NMAX
โกดังเสริมสุขนั่นเองค่ะและวันนี้นะคะทุกท่านจะได้พบกับนะคะมอเตอร์ไซค์รุ่นใหม่ล่าสุดจาก Yamaha ที่มาพร้อมกับสุดยอดเทคโนโลยี
155 และ All New NMax Tech Max 155 ก็บอกได้เลยว่าอันนี้คืออลังการมากนะคะกับเทคโนโลยีที่มาใหม่นะคะ
YECVT นะคะตอบโจทย์ทุกการขับขี่ boost พลังได้อย่างเร้าใจแน่นอน
ก็ลองดูนะคะ ใครสนใจก็ไปจับจองได้ที่ dealer ทั่วประเทศค่ะ
ในครั้งนี้นะคะ